แม่ช่วงนี้กิจกรรมมากันเพียบเลยครับโอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาคุยกันก่อนนะในส่วนของตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะต้องเล่นถึงหกสิบเกมนะครับย้ำเกมนะคือลงไปเล่นตามปกติเนี่ยครับครบหกสิบเมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็จะสุ่มตรงนี้ได้ห้ารอบแล้วถามว่าเฮ้ยมีตัวละครไหนเนี่ยที่มันค่อนข้างน่าสนใจหรือไม่ผมก็จะตอบว่าไม่นะเอากันตรงๆก่อนมันมันไม่มันไม่ค่อยมีหรอกครับในส่วนของตรงนี้นะดังนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากแต่ว่ามันเป็นของแถมดังนั้นน่ะไม่ต้องซีเรียสและในส่วนของตรงนี้ครับ มีเลทของควีนของเอ่อคิงตรงเนี้ยซันจิอะไรเงี้ยของปีที่แล้วก่อนที่ฟีนิกะจะมา เรียกแบบนั้นดีกว่าครับมันเลทอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยผมก็จะบอกว่าเออถือว่ามันก็ดีนะแจกโอเคแบบโอเคมากๆอ่ะในรอบนี้นะแม้ว่าจะเป็นตัวเก่าหน่อยใช่ครับแต่บางตัวมันก็เป็นซับได้ไงของฟรีเอาไปเหอะไม่ต้องคิดมากครับโอเคนะต่อมาเราจะมาคุยถึงตู้นี้กันบ้างครับ เอาล่ะไอ้หลักๆเนี่ยคือตู้นี้แหละที่เป็นไฮไลท์ สุ่มหรือข้ามดี เดี๋ยวผมขอตอบก่อนสำหรับคนที่สายฟรีแบบผมก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีตัวสีแดงเล่นเอากันจริงๆอ่ะตัวสีแดงมีเล่นหรือไม่มีคุณก็ควรที่จะต้องสุ่มอยู่ดี ผมตอบแบบนี้น่าจะชัดกว่านะแต่ทีนี้ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนว่าไอ้ตัวไฮไลท์ของมันเนี่ยเป็นคิงมัดหนึ่งอีกตัวคือควีนอันนี้คือไฮไลท์หลักนะสำหรับมันนะเอ้ยสำหรับตู้นี้นะมีแค่นี้ส่วนอื่นๆไม่ต้องไปอะไรกับมันมากครับโอเคไหมโอเคไหมถือว่าผมชี้แจงชัดเจนแล้วนะ อ่าหนึ่งรอบเนี่ยใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับและถามว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมันได้อยู่ที่ยี่สิบห้าต่อรอบ เท่ากับว่าเราสามารถเอากล่องตรงเนี้ย มาแลกตรงนี้ได้เลยครับได้หนึ่งร้อยเศษเรียกง่ายๆว่าเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยแหละครับไม่ว่าจะเป็นตัวเพจวันหรือว่าตัวละครอื่นๆที่มันมาก่อนหน้านี้ ก็เป็นตู้นี้เหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ย รอบละหนึ่งร้อยอันนี้มันอัพจากร้อยหนึ่งอ่ะเป็นร้อยห้าสิบชัดเจนนะโอเคนะโอเคนะตัวละครที่ต้องแลกคือสองตัวนี้เท่านั้นครับทีนี้เดี๋ยวมาดูเศษครับจริงๆผมต้องสุ่มนะย้ำก่อนนะผมต้องสุ่มนะครับแต่ทีนี้ที่ผมไม่สุ่มก็เพราะว่าผมมีอยู่แล้วและตัวนี้อีกแค่แปดสิบ ดังนั้นผมไม่ได้ซีเรียสครับชัดเจนนะถ้ามันแค่นี้ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ถึงเองสำหรับผมนะดังนั้นผมเลยข้ามนะสำหรับตู้นี้นะแต่ถ้าหากใครที่แบบเพิ่งมาเล่นตัวละครคิสรุสุ่มมาแล้วคนใหม่ๆน่าจะมีคิสรุกันหมดเนาะคู่นิกะอะไรเงี้ย ยังไงคุณก็ต้องสุ่มจริงๆเนี่ยถามว่าปีนี้ผมเสียเพชรกับการทำซับไปเยอะมากนะครับเยอะมากๆคือหลักหลักพันเพชรได้เลยนะฮะก่อนหน้านี้ก็มีในส่วนของเพจวันถ้าไม่เพจวันเนี่ย ผมยอมสุ่มวะนี่คือคำถามทำไมผมยอมสุ่มเพจวันหกสิบ คือมันไม่ใช่เก้าสิบแปดเว้ยถ้ามันเก้าสิบแปดแล้วกลับบวกกลับนะตัว ควีนเนี่ยผมก็มีแล้วไอ้มันเวลร้อยไปแล้วอะครับคือผมมีอยู่แล้วไงสมมุติว่าถ้าควีนมันยังไม่ร้อยเฮ้ยแม่งเก้าสิบว่ะคิงแม่งเก้าสิบห้าเอ้ยโอเคงั้นยอมสุ่มก็ได้ไม่ไม่น่าเกินร้อยเพชรอะครับเพื่อทำซับอะ ทำไปเหอะถ้าแค่นั้นน่ะนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ไม่ใช่แน่ๆเพราะ ไอ ดี ไม่ใช่ทุก ไอ ดี ที่ตัวละครเหล่านี้มันจะเวลร้อยนะครับเพื่อนๆต้องเข้าใจที่ตรงนี้ก่อนนะแต่สมมติแบบว่าเฮ้ยถ้ารอบเนี้ยบันนันมาเป็นควีนตัวนี้ อ่าถ้าเป็นควีนตัวนี้อะนะกับคิงมัดโอเคเพราะสองตัวเนี้ยมันเป็นตัวใหม่แต่มันดันเอาตัวเก่ามาให้ก็คือตัวนี้กับตัวเนี้ยมันคือตัวเก่าคู่กันและอันเนี้ยมันเอาสองตัวเนี้ยที่เป็นตัวใหม่ดันไม่เอามาคู่กันถ้าหาก เอาสองตัวนี้คู่กันนะเออแน่นอนว่าผมก็อาจจะต้องโดนอาจจะกี่เพชรผมก็ไม่รู้อาจจะร้อยสามร้อยมันก็ต้องทำไงเพราะว่า เราไม่รู้หรอกเมตาแดงมันจะมาเมื่อไหร่แต่ทำเอาไว้อะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร นั่นเองนะครับเดี๋ยวมีคนบอกเฮ้ยมีซับนี้เหรอผมก็จะบอกว่าไอ้ซับสีแดงครับคือคุณจะทำแบบอื่นก็ได้แต่ขอเป็นโซออน เอาแบบเป็นพวกกลุ่มหมวกฟางชอปเปอร์อะไรเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาพวกลูฟี่ชอปเปอร์เนี่ยลากลงเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็เล่นได้นะครับโดยคุณจะไม่เอาร้อยอสูรก็ได้แต่ต้องเข้าใจเหมือนกันนะว่าหากคุณไปเจอกับตัวละครตัวเดียวกันอีกฝ่ายจะได้เปรียบคุณมากกว่าเห็นได้ชัดมากเพราะร้อยอสูรนะครับมันตีปกติแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นี่แรงนะครับยิ่งตัวคิสรุแบบเลือดเต็มร้อยอยู่แล้วอ่ะยังไงแม่งก็ต้องเดินมาตีกันบวกหนึ่งต่อหนึ่ง โดนอยู่แล้วขั้นต่ำเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเวลห้าร้อยก็ไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับดังนั้นเนี่ย ยังไงก็สำคัญถ้าถามผมนะหากคุณแบบทำซัดซับเล่นยัน end game ยังไงก็ต้องทำคล้ายๆกับตัวเนี่ยชอปเปอร์ผมเสียสี่ร้อยเพื่อเนี่ยมันเล่นยัน end game อะครับอะไรก็ตามที่ทำแล้วยังจบเกมไปเลยอะควรมีอันนี้ควรมีคือต่อชัดๆอันนี้คือ legend นะสมมุติว่าถ้าผมเปลี่ยนเป็น อี เอ็กซ์ บ้างล่ะ อี เอ็กซ์ จบยัน end game นะครับเนี่ยกราฟมาแล้วหนึ่งโรเจอร์ผมไม่นับนะเพราะว่าตัวอื่นคุณเอามาแทรกแทนได้เนาะแค่กราฟ อะไรเงี้ยเห็นป่ะหรือถ้าอย่างสีเขียว เนี่ย end game เห็นป่ะลูฟี่นี่คือตัวฟรีตัวไหนก็ได้อันนี้คือแค่ยกตัวอย่างนะหรืออย่างไคโดเอ้ยเนี่ย end game เห็นป่ะถ้าสีแดงล่ะโอ้ย end game สี่ตัวเลย อาคาอินุโซโลอ่าคิซารุแล้วก็เอสยามาโตะเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยไอไอตัวละครเหล่านี้ยิ่งสามารถเป็น อี เอ็กซ์ ได้และแถมเป็นซับได้ด้วยครับยังไงมันก็สมควรที่เราจะต้องเสียเพชรนั่นเองหวังว่าคำตอบของผมน่าจะชัดเจนนะแต่ทำไมคลิปนี้ผมไม่ส่งเพราะผมบอกเอ้ยไม่สุ่มเพราะผมบอกไปแล้วว่า ไอ ดี ของผมมันมีอยู่แล้วและมันใกล้ถึงแล้วตัวคิงอีกแค่ แปดสิบเพชรนะครับผมเอาไปวิ่งก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสไงเออเพราะว่ามันแค่แปดสิบไงแต่ถ้าสุ่มตรงนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ้ยเอาไปเลยก็ได้แต่อย่างที่บอกอะส่วนใหญ่ผมมีตัวหมดแล้วแล้วก็ไม่ได้ต้องการแล้วมันแค่ตัวเดียวด้วยมันก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่สำหรับผมนะแต่ทีนี้ก็อย่างอย่างที่บอกไปแหละครับถ้าสมมติควีนมันดันไม่เวลร้อยอ่ะโอเคผมผมก็จะยอมโดนเช่นเดียวกันแต่มันร้อยไปแล้วไงก็เหลือแค่นี้แปดสิบผมก็เลยรอเท่านั้นแหละครับดังนั้นเนี่ยตู้นี้สำหรับ ไอ ดี ใหม่ๆผมก็จะบอกว่าคุณควรสุ่มนะอันนี้คือตอบกันตามตรงแบบชัดเจนโคตรๆนะครับคุณควรสุ่มชัดนะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นตัวละครไหนมาก็ตามผมก็โดนทุกตัวเหมือนกันเด้อ